ปลี่ยนนะครับ เราก็กดปุ่มวงกลมนะครับพอได้แล้วเราก็กด สี่เหลี่ยมนะครับครับก็เนื่องจากว่ามีผู้ติดตามนะครับ ถามเข้ามาเนาะเกี่ยวกับการ ตั้งค่านะครับไอตัวนาฬิกาของ Nissan March นะครับ ตัวที่เป็น Smart Screen นะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการตั้งนาฬิกานะครับ ก็เราก็ สตาร์ทรถขึ้นมาก่อนเลยนะครับ คือบางท่านเนี่ยอาจจะใช้วิธีการกดปุ่มสตาร์ท สองครั้งก่อนก็ได้นะครับ ให้หน้าจอมันติดแต่ว่าตอนนี้ร้อนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเปิดแอร์ขึ้นมาเลยนะครับ จะได้ทำไปด้วยเย็นๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่ปุ่มที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีอยู่ ตัวนี้นะครับ คือปุ่มสี่เหลี่ยมกับปุ่มวงกลมนะครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือจะใช้ในการข้ามหน้าจอนะครับเนี่ยนะครับ ผมจะกดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับเขาก็จะข้ามหน้าจอไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราก็กดจนมาถึง setting นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มวงกลมนะครับ ปุ่มวงกลมสำหรับหน้า setting เนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนตัวแถบนะครับ กดลงมา จนถึงตัวที่ 3 จากด้านบนนะครับ หรือว่าเมนูย่อยที่2เนาะที่เขียนว่า time setting นะครับ ก็คือการตั้งค่าเวลานะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ กดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในเมนูการตั้งค่าเวลานะครับ จากนั้นนะครับก็ กดปุ่มวงกลมนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนแถบสีดำลงมานะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็คือ current time นะครับ ก็คือเวลาปัจจุบันนะครับ เราก็จะกด สี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในนี้นะครับ จากนั้นก็ กดปุ่มวงกลมนะครับ ลงมา เพื่อที่จะ ตั้งค่าเวลาปัจจุบันนะครับ เราก็ พอเขาขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นสีดำคำว่า setting เราก็กดสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะเข้าไปนะครับ เขาก็จะให้ตั้งค่านะครับ เป็น วันเดือนปีนะครับ ถ้าเราต้องการจะ เปลี่ยนนะครับ เราก็กดปุ่มวงกลมนะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนวันที่นะครับ นี่นะครับ ผมก็กดวงกลมกลมๆไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันที่6เนาะ ก็กดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่6เดือนถูกไหมเดือน มกรากุมภามีนาเมษานะครับ ก็เดือน4นะครับ เราตั้งค่าวันเสร็จเนาะเราก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปนะครับ อันนี้ถูกแล้วก็ข้ามไป อันนี้ถูกแล้วก็ข้ามไปนะครับ ทีนี้เวลานะครับ เวลา ตอนนี้เวลามัน เป็น 18.01 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็ จะกด วงกลมนะครับเป็น 18 แล้วก็กด สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยมันเป็น 57 เนาะเราก็กดวงกลมไปเรื่อยนะครับ จนกลายเป็น 01 นะครับ พอได้แล้วเราก็กด สี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับเราต้องการย้อนกลับเนาะ เราก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะย้อน กลับไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยัง เซตค่าอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ตรงเมื่อกี้นี้นะ นี่นะครับเนี่ย มีการตั้งค่าแจ้งเตือนนะครับ แจ้งตั้งอันนี้ตั้งเวลาที่เรา ตั้งไปแล้วเนาะ ตั้งค่าเตือนการซ่อมบำรุงตามระยะนะครับอย่างเช่นเตือนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเปลี่ยนหน่วยที่ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดวงกลมเนี่ยมันก็จะวนไปเรื่อยนะครับ การจะออกจากหน้านี้ก็คือให้แถบเนี่ย มันมาอยู่อันบนสุดก็คือ skip นะครับ ก็คือข้ามแล้วเราก็กดสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะข้ามนะครับเนี่ยมันก็จะไป หน้าเนี่ยนะครับ หน้าแสดงการสิ้นเปลืองกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ หน้าค่าเฉลี่ยนะครับ ว่ากินน้ำมันเฉลี่ยเท่าไหร่ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ หน้าเวลาในการใช้รถนะครับ หน้าระยะ ที่เหลือนะครับ ในน้ำมันถังนี้เหลืออีกกี่กิโลนะครับ แล้วก็หน้าอุณหภูมิภายนอกนะครับ ตอนนี้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มอ่อนแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ก็เลยวัดค่าได้ไม่ตรงนะครับ ก็เลยเป็น 15 องศานะครับ ใช้ไปสักพักแบต เต็มขึ้นมามันก็จะตรงขึ้นครับอันนี้คือสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ แบตกำลังจะมีปัญหานะครับ ส่วนมากก็คือจะพบว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ตรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่านาฬิกาครับ ไงถ้าหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็กด ถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ